7 เรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ของมหาวิทยาลัย Harvard อันดับที่ 7 โบสถ์อนุสรณ์ใน Harvard โบสถ์นี้เปิดให้นักศึกษาและศิษย์เก่าจัดงานแต่งงานได้ฟรี แค่ต้องจองคิวล่วงหน้าเท่านั้นเอง อันดับที่ 6 อนุสาวรีย์สามโกหก สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงจอห์น Harvard แต่ข้อความที่สลักเอาไว้กลับไม่ตรงกับความเป็นจริงถึง 3 อย่าง อันดับที่ 5 ห้องสมุดของ Harvard เก่าแก่ที่สุดในอเมริกา มีหนังสือถึง 20 ล้านเล่ม และไอเทมต่างๆ มากมาย เป็นอันดับ 3 ของประเทศ อันดับที่ 4 ห้ามถ่ายทำภาพยนตร์หรือสื่อเชิงพาณิชย์ในมหาวิทยาลัย กฎนี้มีไว้เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย อันดับที่ 3 นักศึกษาหญิงคนแรก กว่าจะมีนักศึกษาหญิงคนแรกก็ปาเข้าไปปี 1920 และปัจจุบันสัดส่วนนักศึกษาหญิงก็ยังน้อยกว่าชาย อันดับที่ 2 ค่าใช้จ่ายสูงลิ่ว หากเรียนที่ Harvard จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 2 ล้านกว่าบาทต่อปี แต่ก็มีทุนและทางเลือกช่วยเหลือสำหรับนักศึกษา อันดับที่ 1 เงินบริจาค Harvard ได้รับเงินบริจาคจำนวนมหาศาลในแต่ละปี ส่วนใหญ่มาจากศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ และนี่คือ